จิตมีตัวกูของกูนั่นคือจิตเกิดกิเลส เมื่อจิตยังไม่เกิดกิเลสก็เรียกว่าจิตยังว่างจากตัวกูของกู ความว่างจาก กิเลสเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน กิเลสนั้นเพิ่งเกิดขึ้นเป็นคราวๆนั่นตัวกูก็เหมือนกันความรู้สึกจะเป็นตัวกูของกู มาเป็นคราวๆเกิดขึ้นเป็นคราวๆความว่างจากตัวกูของกูนี่มีอยู่เป็นพื้นฐาน แต่ว่าพวกอื่นที่อื่นคณาจารย์อื่นเขาอาจจะไม่พูดอย่างนี้ เขาจะอาจจะพูดตรงกันข้ามว่ากิเลสมีอยู่เป็นพื้นฐานตลอดเวลา เราต้องควักกิเลสออก หลักปฏิบัติของเขามันจึงเป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะเขาถือว่ากิเลสมีอยู่ตลอดเวลาแม้แต่หลับ เขาก็สู้กันกับกิเลส ตลอดเวลาแม้แต่หลับ เราถือหลักว่า จิตไม่มีกิเลสเป็นพื้นฐานจิตว่างจากกิเลส เราเพียงแต่ระวังอย่าให้โอกาสแก่กิเลส ความที่จิตว่างจากกิเลสไม่มีกิเลสเป็นพื้นฐานนี้ อาศัย พระบาลี ที่ตรัสไว้ว่าปภัสสรมิทังภิกขเวจิตตัง นี่มีใจความว่าจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ประภัสสร แต่ว่าเศร้าหมองเพราะอุปกิเลส จรมา หรือว่าปกติวิสุทธมิทังภิกขเวจิตตังดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตนี้ มี ปกติ วิสุทธิ์ คือบริสุทธิ์จากกิเลสว่างจากกิเลส แต่แล้วก็เศร้าหมองต่อเมื่อกิเลสเกิดขึ้น คำมาเหมือนอาคันตุกะมา เป็นพระพุทธภาษิต ตรัสไว้เป็นหลักอย่างนี้ว่าจิต ว่างจากกิเลส บริสุทธิ์อยู่หรือประภัสสรอยู่นี่เป็นพื้นฐาน เมื่อได้ เผลอไปมีโอกาสให้กิเลสเกิดขึ้นจิตนี้ก็สูญ ความประภัสสรหรือความบริสุทธิ์ไปคราวหนึ่งคราวหนึ่งเป็นคราวคราว แล้วก็กลับไปสู่พื้นฐานเดิมคือเป็นประภัสสรหรือว่างจากกิเลส หน้าที่ของเราก็คืออบรมจิต ให้มากขึ้นมากขึ้นถึงขนาดที่ว่าทำอย่างไรเสียกิเลสก็เกิดขึ้นไม่ได้ งั้นเราต้องอบรมจิตในลักษณะที่ว่าทำอย่างไรเสียก็กิเลสเกิดขึ้นไม่ได้ มีสติปัญญาบริสุทธิ์บริบูรณ์ถึงขนาดที่จะไม่ กิเลสเกิดขึ้นกับจิต จิตนี้ก็เป็นประภัสสรตลอดกาล จิตนี้ก็บริสุทธิ์ตลอดกาล ที่เป็นประภัสสรเดิมบริสุทธิ์เดิมนั้นยังอ่อนแอ จิตยังอ่อนแอ ปล่อยให้กิเลสเกิดขึ้นทำลายความเป็นประภัสสรหรือทำลายความบริสุทธิ์ได้ เดี๋ยวนี้จิตเข้มแข็งถึงที่สุดเพราะการอบรมด้วยภาวนาของเราโดยสมถะด้วยวิปัสสนาอะไรก็ตาม เกิดความเข้มแข็งขึ้นในจิตนั้น ไม่มีโอกาสที่ กิเลสจะก่อขึ้น ได้ในจิตนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือด้วยอำนาจของสติและปัญญา มีมากพอสติมีมากพอ ในทุกคราวที่อายตนะนอกในกระทบกันเกิดวิญญาณเกิดผัสสะแล้ว สติและปัญญาเพียงพอ ไม่อาจจะเกิดกิเลสเช่นตัณหาเป็นต้นได้ นี่จิตถูกอบรมให้เป็นจิตชนิดที่ไม่เปิดโอกาสให้เกิดกิเลสอีกต่อไป ง่ายความที่จิตมันไม่มีกิเลสอยู่เป็นปกติ เป็นพื้นฐานนั่นมันก็สำเร็จประโยชน์ เรารักษาพื้นฐานชนิดนั้นไว้ได้ มันก็มีผลคือกิเลสไม่อาจจะเกิดกับจิต ถ้าถึงขั้นนี้ก็เรียกว่าสมบูรณ์ ทีนี้ จะต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นนิพพานสมบูรณ์หรือนิพพานไม่สมบูรณ์ ชื่อว่านิพพานแล้วรสจะเย็นเหมือนกันหมด คือทำให้ว่างจากกิเลสไว้เรื่อยไปก็แล้วกัน วิธีที่ทำให้ว่างจากกิเลสตลอดเวลานี่จะเรียกว่าศิลปะ หรือว่ายอดของศิลปะยอดสุดของศิลปะ เพราะมีความงดงามอย่างยิ่ง และประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วละเอียดประณีตสุขุมคือทำยากมันก็อย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่ามันจะทำได้ง่ายๆในการที่ทำให้อยู่กับความเย็น ตลอดเวลา นั้นเราจึงต้องใช้คำว่าศิลปะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาจะต้องเป็นเรื่องของศิลปะคือทำยากอย่างยิ่ง มีประโยชน์อย่างยิ่งงดงามอย่างยิ่ง หัวข้อที่ให้ไว้เป็นหลักมันจึงมีว่าศิลปะ แห่งการอยู่กับนิพพานในชีวิตประจำวัน หรือตลอดชีวิตประจำวัน ผู้ประสงค์จะต้องทำอย่างศิลปะ ไม่ใช่คนโง่โง่ ไม่ใช่คน ไม่มีฝีมือ นั่นที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะมันมีแต่คนโง่ ทั้งพระทั้งเณรทั้งอุบาสกทั้งอุบาสิกาทำอะไรอย่างโง่โง่หวัดหวัดหยาบหยาบไม่มีความหมายแห่งศิลปะ แม้จะทำอะไรให้งดงามสักหน่อยก็ทำไม่ได้ แม้จะไหว้พระสวดมนต์ให้ถูกต้องไพเราะมันก็ยังทำไม่ได้นี่คิดดู สวดมนต์ให้เพราะนี่มันคงจะง่ายกว่าทำนิพพานอยู่กับเราเป็นไหนๆมันก็ยังทำไม่ได้ แล้วมันก็ยังไม่รู้สึกแล้วมันไม่อยากจะทำ มันไม่เห็นว่าเป็นเรื่องที่ควรฝึกฝนนู่น ความเป็นศิลปะมันจึงยังไกล ไกลจากคนเหล่านี้ ทั้งภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา นึกกันเสียใหม่ดีๆว่าพระพุทธเจ้านั้นมองทางหนึ่งแล้วท่านเป็นยอดสุดแห่งศิลปิน ท่านจึงเอาชนะกิเลสเอาชนะแสนยากได้ที่เราเป็นสาวกของท่าน ถ้าไม่ใช้หลักการอันเดียวกันมันก็เป็นไปไม่ได้ จึงขอให้ทุกคนพยายามทำตนเป็นผู้มีฝีมือ มียอดแห่งฝีมือในการกระทำ ในระดับศิลปะคือมีความงามและความสำเร็จประโยชน์สูงสุด ก็จะพอระวังรักษาจิตนี้ให้คงเป็นประภัสสร คือไม่มีตัวกูของกูเกิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เย็นเองตลอดเวลาเพราะไม่มีตัวกูของกูมาทำให้ร้อน เพราะไม่มีกิเลสมาทำให้ร้อน เมื่อทำงานหนักๆเหงื่อไหลใครย้อยอยู่ก็ไม่ร้อน เมื่อเสร็จงานจะไปนอนพักผ่อนก็ไม่ร้อนเมื่อจะกินจะอาบจะถ่าย จะบริหารร่างกายอะไรอยู่มันก็ไม่ร้อนมันไม่มีความร้อนในจิตใจ ที่เกิดมาจากตัวกูของกู บางทีเราใช้คำว่าตัวกูของกูเพราะมันเข้าใจง่าย ความคิดนึกประเภทมีตัวกูของกูจะเอานั่นเอานี่ได้นั่นได้นี่ ยึดครองนั่นนี่แพ้หรือชนะหรืออะไรก็ตามนี่มันเป็นความหมายแห่งตัวกูของกู ความโลภมันก็เป็นความรู้สึกแห่งตัวกูคือตัวกูมันจะเอา ความ